ชึบชึบลด defense <laughs> ลด defense แบบตายไปเลย ถ้าเป็นไฟคิสมันจะทะลุหรือเปล่า เดี๋ยวนะ โอ้อาชนอนได้600 ล้านเหรอ <laughs> เป็นอะไรปิดท้ายที่น่ารักมาก ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เล่นในโปรโตคอล6ล่ะ อือฮึ แล้วนี้ล่ะ 1,200 2,000 ล้านครับ นั่นแหละ คือ damage ที่เราควรทำได้เมื่อกี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโปรโตคอล6อ่ะศัตรูมันลดทอนความเสียหายที่ได้รับแบบมหาศาลจริงๆนะฮะ ไม่งั้นเราก็ 2,000 ล้านไปแล้ว เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน HonkaiStarRail และนี่คือจักรวาลต่างมิติความหรรษาของมนุษย์ในโปรโตคอลที่ 8 และนี่ก็คือวันที่เราจะมารวม Rubert Empire กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ด้วยความที่ว่าการคำนวณแบบรอบของสัปดาห์นี้ครับเป็นบวก rate ห้องรางวัลแล้วก็บวกตังตอนต้น 500 นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยแบบว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับสำหรับทางตัวของอีเวนท์ที่ทำให้เราสามารถการันตีวัตถุหายาก 4 ชิ้นได้ ซึ่งก็คือการที่เราสามารถเก็บ Rubert Empire ได้ถึง 2 ชิ้น 3 ชิ้นในห้องเดียวนะฮะและ ผมเพิ่งได้ข้อมูลจากคุณผู้ชมท่านหนึ่งมานะครับทำไมถึงไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน Rubert Empire ทั้ง 3 ชิ้นนะครับจริงอยู่ที่ว่า Lever แล้วก็ Cogwheel เป็นวัตถุหายากที่ถูกทำลายได้นะครับแต่ Piston ไม่ใช่ ทุกครั้งที่เข้าสู่พื้นที่ถัดไปจะสุ่มวัตถุหายาก 2 ชิ้น มีโอกาสวัตถุหายากด้านลบสุ่มสูญเสียวัตถุหายาก1ชิ้น หากสูญเสียวัตถุหายากด้วยวิธีนี้จะสูญเสียวัตถุหายากทั้งหมด ไม่มี keyword คำว่าวัตถุหายากชิ้นนี้จะถูกทำลาย วัตถุหายากชิ้นนี้จะถูกทำลาย piston ไม่ใช่วัตถุหายากที่ถูกทำลายได้ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่เคยเก็บวัตถุหายากที่ถูกทำลายได้ และ piston มันมาครบเป็น 3 ชิ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่าเฮ้ยจริงๆตั้งแต่แรกแล้วอ่ะวิธีการที่ผมเล่นมันผิดมาตลอดฮะ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยโฟกัสเราต้องเปลี่ยนละโอ้โหถ้าผมรู้เรื่องนี้มาก่อนอ่ะวิธีการลง Rubert Empire มันจะง่ายขึ้นอีกแบบ 10-20 เท่าครับโอ้โหจริงๆอันนี้คือผมพูดจริงเลยเพราะว่าถ้าเราขาดวัตถุหายากอย่าง lever และ cogwheel เราก็ไปลงตลาดของมือ2ไปลงอะไรที่มันการันตีวัตถุหายากที่ถูกทำลายในขณะที่ piston หาให้ตายยังไงก็หาไม่เจอไปหาในห้องปกตินะครับจะเซล2จะผจญภัยจะอะไรก็ได้เผชิญที่มันได้วัตถุหายากแบบที่เราเลือกได้ครับและจำเป็นที่ว่าต้องไม่มี keyword คำว่าวัตถุหายากที่ถูกทำลายเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าอ๋อผมเล่นผิดมาตลอด <laughs> แล้วเมื่อวานผมก็ไปเล่นมา2รอบสั้นๆเกมละครึ่งชั่วโมงคือมันรวม Rubert Empire ง่ายมากนะครับอ๋ออีกเกมหนึ่งมันสู้แซมแพ้นี่หว่าเพราะว่าผมไปเก็บ Love Duty แล้วก็ Jellyfish นะครับเสร็จปุ๊บพรทั้งหมดคือแตกหมดเลยแล้วผมไม่มีสมการสักอันเดียวนะครับแล้วสุดท้ายตังประมาณ10,000มันไม่พอใช่ตานั้นไม่มี TGSD ด้วยถ้ามี TGSD ผมชนะไปแล้วเอาเถอะนะครับมาเริ่มกันสำหรับการประกอบ Rubert Empire นะครับโดยที่ว่าเฮ้ยมันเพิ่ม rate ห้องรางวัลใช่ไหมสิ่งที่เราจะทำก็คือสตาร์ทมาปุ๊บพยายามโฟกัสไปที่ห้องที่ไม่ใช่ห้องรางวัลก่อนห้องผจญภัยห้องอีเวนต์ห้อง เผชิญเพื่อเก็บ piston ขึ้นมา และหลังจากนั้นนะครับเราจะไปลงห้องรางวัลเพื่อหาตลาดของมือ 2 เป็น step ที่ 2 แต่กลับกันนะครับถ้าสมมุติสตาร์ทมาปุ๊บเราไม่เจอห้องเผชิญไม่เจอผจญภัย เจอแต่ห้องต่อสู้ปกติแล้วก็ห้องรางวัลเราจะลงห้องรางวัลเพื่อไปเก็บตลาดของมือ 2 เก็บเลเวอร์เก็บ cogwheel แล้วจากนั้นค่อยไปหา piston เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะทำกัน step มีอยู่แค่2 step แค่นี้เลยใช่ได้1ฟ้า2ครับเพราะฉะนั้นการันตีแล้วว่าเป็นห้องอีเวนต์พรตอนต้นนะครับหยิบอะไรก็ได้หยิบไปเถอะไม่ต่างกันหรอกอ๋อแต่บอกก่อนนะครับ2เกมที่ผมเล่นมาเนี่ยคือผมไม่ได้รวมในมิติระนาบหนึ่งนะรวมในมิติระนาบหนึ่งมันจะยากกว่านั้นฮะแต่ถ้าพูดถึง full potential ก็นั่นแหละการรวมในมิติระนาบหนึ่งจะทรงประสิทธิภาพพอเห็นหุ่นยนต์ลงทุนแล้วก็ปรมาจารย์การคุ้ยถังขยะนะครับผมก็กดไปเลยวัตถุหายากที่ถูกทำลายได้3ชิ้นก็เก็บไปก่อนสำหรับ temporary stack ก็ได้ แล้วก็ Laurel Crown <laughs> เกลือครับซึ่งการที่ว่าห้องแรกที่เราเล่นอ่ะมันไม่ได้ piston มาก็หมายความว่าเรียบร้อยครับจริงๆเราจะต่อก็ได้เดี๋ยวพูดถึงตรงนี้หน่อยก่อนเองอีกหน่อยหนึ่งละกันเมื่อกี้ถ้าสังเกตดูนะครับก่อนหน้านี้มันจะมีหีบใช่ไหมหีบเนี่ยเป็นหีบกาชาอยู่แล้วซึ่งถ้าสมมติเราดวงดีมากพอนะครับหีบที่เราได้มันจะเป็นหีบวัตถุหายาก และถ้าเป็นหีบวัตถุหายากมาพร้อมกับตัวตลาดของมือ2หีบวัตถุหายากเนี่ยได้ piston มาตลาดของมือ2ผมกดวัตถุหายากที่ถูกทำลายได้4ชิ้นปึ๊บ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 หรือว่าถ้าเมื่อกี้ดวงดีปรมาจารย์การคุ้ยถังขยะผมได้ไม่ว่าจะเป็น cogwheel จะเป็นเลเวอร์ผมไปต่อตลาดของมือ2ผมกดตัวเลือกจ่ายตังค์50 Cosmic Fragment เพื่อรับวัตถุหายากแบบปกติ3ชิ้นก็มีโอกาสที่ผมจะได้ cogwheel lever แล้วก็ piston มาอยู่ดีนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะทำกันขึ้นอยู่กับว่าขาดอะไรขาดวัตถุหายากที่ถูกทำลายได้อย่าง cogwheel lever หรือขาด piston ที่เป็นวัตถุหายากธรรมดานั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่เราจะทำกันคือโอ้โหไม่เคยสังเกตเรื่องนี้มาก่อนเลยฮะไม่งั้นน่ะคือแบบการรวม Rubert Empire มันเป็นเรื่องที่มันน่าจะง่ายกว่านั้นเยอะเลยนะครับเอาเถอะไม่เป็นไรมาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ <laughs> และได้1ฟ้า1ครับถ้าเป็นห้องเผชิญก็จะดี สวยครับกดไปก่อนกดอะไรก็ได้เฮ้ยเมื่อกี้เฟื่องฟูแล้วก็ลงห้องเผชิญนะฮะเห็นว่าเป็นความหมายไม่สอดคล้องสงครามหาสางอันนี้พรอันนี้ก็พรเพราะฉะนั้นไปครับต้องการวัตถุหายากวัตถุหายากมันจะมีราชาปีศาจช่วงเวลาแล้วก็ถังขยะครับเชฟกับถังขยะซิมโฟนีแล้วก็ทางตัวของฝูงสัตว์ร้ายหายนะแห่งความโลภใช่ประมาณ4อันเนี่ยแหละครับก็ถ้าเจอก็ดีไม่เจอก็ตามสภาพนะฮะ <laughs> รางวัลกับเผชิญอีกแล้วฮะ แล้วก็ มันต้องเกิด2สิ่งนี้พร้อมกันนะครับระหว่างเราได้ piston จากห้องไม่ว่าห้องอะไรก็ตามแล้วก็ได้ตลาดของมือ2เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า rate มันเป็น1ใน10แล้วก็1ใน10ทั้งคู่ก็หมายความว่าก็ต้องอาศัย RNG เยอะหน่อยโอเคตรงนี้ผมรู้ว่าขยะซิมโฟนีคือวัตถุยากที่ถูกทำลายได้เพราะฉะนั้น 1-3 ดาว2ชิ้นเอ๊ะถ้างั้นผมควรเล่นตัวนี้มากกว่าหรือเปล่าเพราะถ้าวัตถุหายากที่เสียหายได้อ๋อมันก็แค่กลับกันนี่นะใช่ไหม งั้นเอาตัวนี้ก็ได้ครับเลือดเท่าไหร่นะ70กว่าล้านปะ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องวัตถุหายากที่เสียหายได้มา 3 ชิ้น ตะลุย แล้วก็ได้ cogwheel โอเค ผมได้ชิ้นที่ถูกทำลายได้มาแล้วชิ้นหนึ่งแต่มันก็ยากเหมือนกันฮะ เจอพวกเราคือคาวบอย ทุกคนผมตัดสินใจพลาดนี่หว่า โอเค ยอมแพ้ เมื่อกี้ผมลืมอ้อไม่ใช่ด้วย จริงๆ ถ้าผมได้ Laurel Crown จากเซตแรกมา คือถังขยะครับ มันไม่จำเป็นต้องทำ damage ก็ได้ เราแค่ตีจุดอ่อนของถังขยะแตกก็คือเรียบร้อยเลย แล้วเสร็จปุ๊บเราก็แค่ไปตีคาวบอยก่อนเพื่อรับตังค์300 เสร็จปุ๊บมาตีถังขยะ เน้นทีมจิ้มจุดอ่อนเอา แล้วก็ไปห้องรางวัล แต่ก็นั่นแหละครับห้องรางวัลผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะเจอรางวัลอะไร แล้วก็พอผมได้มาเป็น cogwheel ก่อนแบบเมื่อกี้ไม่ใช่ piston มันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยผมต้องกดวัตถุหายากที่ไม่ได้ถูกทำลายได้เพื่อไปลุ้นรับ piston ต่ออีกทีหนึ่งกลายเป็นว่าตั้งแต่แรกถ้าได้ piston มามันอาจจะน่าเล่นกว่านี้นะครับเอาเถอะแล้วก็เมื่อกี้ยังไม่ได้ลุ้นนะด้วยซ้ำอ่ะอ๋อแล้วก็ในกรณีที่ได้ piston มาก่อนนะครับเราเล่นต่อได้นะ เราเดินห้องรางวัลไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอตลาดของมือ2ก็ได้ ก็คือหมายความว่าไม่ได้รวมแค่ในมิติระนาบ1อะไปมิติระนาบ2อ่ะห้องที่4คือห้องบอส ห้องที่5ห้องที่6ย้ำรางวัลรางวัลไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอตลาดของมือ2แล้วก็กดรับวัตถุยากที่ถูกทำลายได้มาแบบนั้นมันก็เป็นท่าที่สามารถเล่นได้นะครับ ทิ้งพร2ดาว1อัน ผมได้เลเวอร์มา ผมได้ Laurel Crown มา ผมได้ Run Pouch มา และไม่มี พังลอเดียน แล้วมีพังลอเดียนกับเรียซามิติระนาบนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะโชโช หมดหลอด แล้วก็เลือกไปที่อะไรก็ได้ anything anything ก็น่า be okay จากนั้นครับด้วยความที่ว่าเราได้มาแล้วชิ้นหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นผมเลยไปต่อห้องเผชิญฝูงสัตว์ร้ายผมมีโอ้แล้ววัตถุหายากแบบเต็มเลยนะเนี่ยผมมีพังลอเดียนใช่ไหมตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าฝูงสัตว์ร้ายเนี่ยผมชิล โอเคหมดหลอดแล้วก็พอหนึ่งอันขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหมหนึ่งชิ้นได้ piston มาครับและผมควรเก็บอะไรต่อ3ชิ้นละสิ่งที่เราจะทำต่อนะครับก็คือใส่ทีมอนุรักษ์ล้วนไม่ต้องอนุรักษ์ล้วนอะแต่เฟื่องฟูคนหนึ่งอนุรักษ์เฟื่องฟูใครก็ได้เจ็บผาดดีกาลาเกอร์ได้เอาเวนดีน้องไปไหมหรือไม่ก็ฟูฟูน่าจะโดนเจ็บไปหน่อยมั้งเอาน้องลิงก็ได้ครับปลด debuff ไปแล้วเสร็จปุ๊บฮะ <coughs> ราชาปีศาจช่วงเวลา <coughs> เสียงหายไปไหนเกือบแล้วว่ะทุกคนเมื่อกี้ถ้าสมมุติว่าห้องตลาดของมือสองผมได้วัตถุหายากเพิ่มอีกแค่ชิ้นเดียวผมได้แล้วนะผมได้ริเวอร์มาใช่ไหมถ้าผมได้ cogwheel มาคือจบไปแล้วนะครับอย่างที่เห็นครับผมเพิ่งเล่นมา12นาทีเองแต่ว่าเกมนี้ก็ดวงดีจริงอะเพราะว่าจากที่ผ่านมาก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอะเวลาผมได้ piston มาผมไปต่อมิติระนาบ2เพื่อย้ำหาตลาดของมือ2แล้วผมก็รวมได้เลยนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแบบว่ามันค่อนข้างสะดวกเลยแหละสัปดาห์นี้ดีจริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับดวงคุณผู้ชมด้วยล่ะ <laughs> โอ้โหแล้วพอเพิ่งรู้สูตรนี้ก็คือมันพลิกทุกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ เข้าใจผิดมาตลอดแบบไม่ควรให้อภัยอันนี้อันตรายร้ายแรงเอาฮะตรงนี้ก็แค่รอ4 turn ยืนให้ไหว4 turn ได้รับวัตถุหายากเพิ่มอีก2ชิ้นถ้าได้ cogwheel มาจบและทุกคนฮะจริงๆผมมี Laurel Crown ใช่ปะต่อให้รวมไม่ได้ในห้องนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะยืดอีกผมก็ไปต่อห้องซื้อขายที่เป็นห้องที่5ได้อ่ะเอาแค่นั้นพอนะครับวันนี้เอาแค่นั้นพอจะขอเหอะได้เถอะนะอยากเล่นอ่ะคือการรวม Rubert Empire ได้ในมิติระนาบ1กับในมิติระนาบ2มันก็แบบอ่ะห้องบอสละ1ห้องซื้อขายอีก2คือมันคือจำนวนห้องคูณด้วย Rubert Empire ครับมันคือตัง300ต่อห้องวัตถุยาก3ชิ้นต่อห้องมันเลเวลนั้น
僕が出そう。気をつけて。
เรียบร้อยฮะเฟิงฟูลดความเสียหายที่ได้รับจบ turn ได้โล่เฮ้ยชิ้นเดียว โถ่เอ้ยไม่มีจริงอ่ะ บ้าบอที่สุดไปห้องถัดไปฮะ อ๋อโอ้แล้วถือ piston ไว้นะครับอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันแล้วก็ผมคิดว่าผมไม่มีปัญญาเก็บหมื่นแต้มหรอกเพราะฉะนั้นไม่มีหมื่นแต้มเท่ากับไม่มีวัตถุหายากแล้วเราก็ผ่านไปเลยละกันใช่ไหมครับ ผู้กอบกู้หมอที่ปรึกษามันเป็น damage เนาะเฟื่องฟูอนุรักษ์ และแน่นอนว่าห้องสู้ปกติไม่มีประโยชน์ห้องรางวัลไม่มีประโยชน์แล้วนะครับเพราะว่าเราจะไม่เจอตลาดของมือสองซ้ำอีกครั้งหนึ่งไปลงร้านค้าให้จบๆระหว่าง จบด้วย piston แตกกับ อ๋อยังอุ้ยแล้วมันห้องผจญภัยต่อนะถ้าตรงนี้เจอ piston ไอ้ถ้าตรงนี้เจอ cogwheel นี่ไงทุกคนเฮ้ยชีสมาผมว่ามาเกมเนี้ยมาโคตรๆเลยโอเคสิ่งที่ผมต้องทำคือซื้อ TGSG ก่อนและเงินผมจะเด้งเป็น600 บาทนะครับใช่ไหมอันนี้ก่อน cogwheel มาฟึบ จริงด้วยครับตรงใต้ keyword ของ piston อ่ะมันไม่มีคำว่าวัตถุหายากนี้จะเหลืออีกจำนวนครั้งหนึ่งครั้งอะไรนั่นน่ะโอ้โหผมพลาดเรื่องนี้ไปได้ยังไงอ่ะคือแบบไม่เคยสังเกตเลยครับ บ้าบอที่สุด ซื้อหมดฮะ แล้วก็เหลือเงินอีกเท่านี้ผมมี Gold Coin ผมมี TGSG ทุกคน โอ้ my god เกมนี้มัน potential ในการ stack ตังค์คือสูงมากเลยนะถ้างั้นผมไปต่อห้องผจญภัยดีไหมไม่ห้องรางวัลก่อน ห้องรางวัลอ่ะผมยังไม่เจอคนดีแห่งกาแล็กซี่เพราะถ้าผมได้คนดีแห่งกาแล็กซี่มา โอ้ยติดอะไร บวกพลังงานความร้อนกล่องยาโกลาหลสุ่มวัตถุหายากอีก 1-3 ชิ้น Silver Coin มาแล้วผมมีตังคูณ2จาก TGSG 4,000 บาททุกคนเนี่ยแล้วคนดีแห่งกาแล็กซี่อ๋อจริงๆก็ไม่จำเป็นแล้วนี่วะแต่วัตถุหายากเพิ่มครับ ตัด rate ให้หมดสุดท้ายตอนที่เราเข้าห้องซื้อขายครั้งหน้าวัตถุหายาก2ดาวเรามันเต็มกระเป๋าแล้วครับสุดท้ายมันจะเหลือ jellyfish แล้วเราก็จะเอา jellyfish ไประเบิดพรทั้งหมดที่เรามีถ้าเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นโบนัส damage แบบมหาศาลใช่ฮะโอ้ยแล้วผมยังไม่เจอบวก rate ห้องตะลุยเนาะคาวิตี้ยังไม่เล่นนะครับทิ้งวัตถุหายากก็ไม่เล่นเพราะฉะนั้นเอาวัตถุหายากมาเครื่องฟูประสาน Damage หลักพันล้านป้าล่าวันนี้ห้องผจญภัยไหมครับเพราะว่าตอนนี้ห้องรางวัลมันคือจริงๆมันก็ยังมีโอกาสลุ้นไปลุ้นลวนเหมยต่อได้นะแต่ผมอยากได้วัตถุหายากเพิ่มปะเพราะถ้าผมได้พวกวัตถุหายากเพิ่มไปอีกมันก็ดีครับแล้วห้องรางวัลตอนนี้มันเหลือแต่ตระกูลลวนเหมยแล้วก็คำใบ้ของนักเต้นโลกพิกเซลกลไกซ่อนเร้นแบบเนี้ยไปลงห้องผจญภัยดีกว่า โอ้ได้เพลกเนสมาท้าทายหัวหน้าสโตนนะครับขอวัตถุหายาก3ดาว3ชิ้นได้ปะ <laughs> อันนั้นก็เวอร์ไปปะอย่างมากที่เคยเจอก็แค่ชิ้นเดียวนะไม่เคยเจอแบบ2ชิ้นเลย โอ้ยได้กรรไกรแล้วลอร์คราวผมก็ skip บอสได้แล้วฮะชิลเลยอันนี้ นี่ไงพังรอเดียนก็มาด้วยแล้วเจอห้องเผชิญครับโอ้แล้ว jellyfish มาเพราะฉะนั้นผมระเบิดพรทิ้งไปก่อนเลยตั้งแต่ตรงนี้มาแล้วฮะมันได้นะใช่ไหมผมก็มีบวกตังแล้วทุกอย่างพร้อม สุ่มวัตถุยากไม่เอานะครับ32พร ได้ตังค์มา12,000เอา แล้วก็ห้องรางวัลต่อหรือว่าตอนนี้ขาดอะไรครับขาดวัตถุหายากเพิ่มผมยังไม่มีบวก rate ห้องตะลุยนะใช่เพราะฉะนั้นไปลงห้องเผชิญไหมครับห้องรางวัลมันไม่มีโอกาสเก็บวัตถุหายากเลยแล้วเมื่อกี้ได้พังรอเดียนมาเพราะฉะนั้น ตรงนี้ครับ2 fight ที่ไม่มีปัญหาเลยเนเดสกับคาวบอยคาวบอยบวกตังสมการ1อันเขียนทับพร no problem อยู่แล้วครับ และเนเดสก็ใส่สุดไปเลยวัตถุหายาก โถ่เอ้ย ไม่เป็นไร เพราะถ้าตรงนี้ผมได้ บวก rate ห้องตะลุยมา <laughs> สวยจัดผมมีหักเลือด30กับพังรอเดียนนะครับมันเลยเป็น99บวก30 120%ก็เลยตายไปเลย นะแล้วพอพังรอเดียนแตกก็เรียบร้อยและห้องนี้น่าจะโดนหักตังค์600แล้วปะ ดูแอสโซเข้าดู นี่ไง temporary stack แล้วก็ jellyfish ก็ได้แล้ว วัตถุหายากอย่าง Laurel Crown ใช้เลยไหม ใช้ไปเลยก็ได้นะครับมันจะได้ไม่เสียเวลา Organic Heart เพราะว่าเล่นไปมันก็ไม่ได้วัตถุหายากเพิ่มมันได้แค่พรสมการเนี้ยซึ่งถามว่าจำเป็นไหมคำตอบก็คือไม่นะครับไม่จำเป็นเลยพลังพร อ๋อจริงๆมันมีสมการ2ดาวที่เราเล่นได้อยู่นะผู้ไม่ยอมตายตัวนี้เอาออกแก้ครับแก้ตัวหนึ่งเป็นนักล่าผู้เงียบงันไม่ใช่นักล่าผู้เงียบงันไอจำชื่อไม่ได้อะไม่ใช่สารเท่าเทียมแต่ว่าเป็น นักล่าใช่นักล่าปะรู้สึกว่าจะไม่นักล่าเงินรางวัลใช่จำชื่อได้แล้วโอเคผมไม่จำเป็นต้องเล่นตรงนี้ด้วยซ้ำนะฮะจบการต่อสู้ Green Finger นี่ไงนักล่าเงินรางวัลได้มาแล้วฮะอนุรักษ์ลม ลดต้านทานธาตุลมผมใส่เบลดมาเงี้ยหรอไม่ใช่ใครที่ scale attack แล้วก็มีการโจมตีเป็นหมู่ซัมโปวะถ้าแปะจุดอ่อนแล้วลดต้านทานธาตุลมได้ก็ดีนะฮะคำถามคือตรงนี้ผมควรไปลงห้องรางวัลหรือเปล่าผมขอเช็คอีกรอบหนึ่งครับผมไปลงห้องซื้อขายดีกว่าร้านค้า โอ้พร3ดาวเต็มๆเลยแล้วเจอห้องตะลุยครับ ลอตโต้แตกเอต้าเหลืออันนี้อันนี้ แล้วก็ Entropic Die กับตัวนี้ 2 อันนี้ไม่หยิบนะครับเพราะถ้าหยิบปุ๊บมันระเบิดฟอร์มใส่เราเลย ร้านของ Scrollum แล้วก็ตรงนี้นะฮะเหลือแค่ช็อตสุดท้ายที่เราต้องภาวนากันว่า ได้โปรดเถอะ เป็นห้องตะลุยวัตถุหายาก สวย และตรงนี้ครับขอ Robe of the Beauty มาให้ผมได้ Rune Pouch มาก่อนไม่เป็นไร ได้ Robe of the Beauty มาให้ผมเถอะ โอ้ Robe of the Beauty อ่ะไกลๆเหรอ ไม่เป็นไร ถือว่าตัด rate ตอนนี้วัตถุยากที่เป็น 3 ดาวมีทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับ หมายความว่าถ้าผมรวมโอกาสก็มันก็ไม่ร้อยอะแต่ว่าได้โปรด ได้โปรดเถอะนะ ขอร้องละถ้าผมกด Silver Coin ไป เพราะว่าถ้าสมมติ Silver Coin หายไป รอบหน้าที่ผมไปห้องถัดไป Rubert Empire มันจะงอกวัตถุหายากผมอีก 3 ชิ้น Silver Coin จะกลับเข้ากระเป๋าผมได้อีกรอบหนึ่งนั่นคือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นของที่ผมควรจะเอาไปย่อยในตอนนี้คือวัตถุหายากที่ไม่สามารถสุ่มรับได้นะครับ ซึ่งก็คือจะมี Jellyfish มี TGSG มีวัตถุหายากชิ้นไหนสุ่มรับไม่ได้ก็ Jellyfish นี่แหละ น่าจะ work สุดแล้วมั้งครับ เป็น Robe of Beauty Robe of Beauty สุ่มรับได้อะอ๋อ ชิ้นนี้ไงอลอยอะครับ มันได้รับผ่านวัตถุหายากอีกชิ้นหนึ่งเท่านั้น แล้วก็ Dimension Reduction Dice เนี่ย มันสุ่มได้ปะผมจำไม่ได้หรือ Rune Pouch Rune Pouch ว่าสุ่มได้สิ เมื่อกี้เพิ่งสุ่มได้มาเองเอามันไม่มีอันอื่นแล้วฮะ DRD แล้วกัน ผมต้องมี Cavity นะครับ โอเค Cavity มา ไปต่อ Silver Coin ได้ไหม ไม่มี แค่ตอนนี้ยังไม่มีครับ ห้องหน้าเดี๋ยวก็ได้ อ้าว ห้องนี้แหละ ตังเป็น 30,000 กว่า แล้วก็ซื้อพรทั้งหมดครับปลดล็อกหมอที่ปรึกษาได้ละ เมื่อกี้ผมใช้ตังไป 15,000ใช่ไหมฮะในการย่อยกับ Cavity เพราะฉะนั้น 15,000มันคือคูณด้วยจุด36 เป็น crit damage ให้ผม 5,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ เยอะขนาดนั้นปะทำไมผมรู้สึกว่ามันยังไม่พอ ผมคิดมากไปหรือเปล่า Quake แมลงหายนะ ขอทำลายล้างเพิ่มอีก ทำลายล้างขาดอีกอันเดียวนะครับ เรียบร้อยฮะ นักวิชาการแห่งการทำลาย ผมได้สูตรดับศูนย์มาสะท้อนด้วย damage 650%ของ Attack แล้วก็พอมีสารเท่าเทียม แล้วก็นักล่าเงินรางวัลละสมการมันสามารถ critical และสร้าง damage เพิ่มเติมได้หรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ถ้ามันได้มันจะถึงไหมไม่รู้เหมือนกันฮะแล้วก็ถ้ามีทางตัวของปัญญาทะลวงต้านทาน damage เพิ่ม damage ที่เหลือนะครับ ด้วยอะไรก็ได้ มันมีทะลวง damage อีกไหมทะลวงธาตุนี่ไง ถ้าสูญเสียพลังชีวิตสะสมถึง 40%ถึงไหมไม่น่าปะไม่รู้เหมือนกันครับอ๋อแล้วก็ถ้าเปิดมาปุ๊บกด ultimate ได้ก่อนก็จะดีด้วย เพิ่ม max พลังชีวิตตัวนี้ก็ after taste damage เพิ่มเติม แล้วก็เพิ่ม attack ตามปริมาณโล่ข้ามเลยไหมข้ามเลยแล้วกัน ตรงนี้ขอลอง test ดูก่อนแล้วกันครับคาร่าอยู่ไหนรวนเหมย2คนไม่น่าพอเอาโบรเนียแล้วก็ใครที่เป็น buffer อีกคนหนึ่ง buffer ประสานโรบินเนาะไม่ผมไม่ได้ต้องการเร่ง turn แต่โรบินจริงๆดีนะผมเอาติงอยู่แล้วกันเงิน 50,000 นะครับแล้วก็มีสูตรดับศูนย์เคเพล็กเนสทุกอย่างบวก Attack แบบมหาศาล crit damage กระจุยแล้วก็โบนัส damage แบบอลังการงานสร้างผมว่าน่าจะถึงสัก ประมาณนึงอะแต่เล่นช้าเล่นช้าๆนะครับไหนดู stat คาร่าหน่อย crit damage 6,000% กับโบนัส damage อีก 10,000 attack อีก 12,000 เกือบ 13,000 ผมว่าไม่พอจริง อ่ะ buff เข้าไปฮะ buff เข้าไป แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าแซมจะต่อยใครก่อน ปัง buff ให้คาร่า
解散。
อ่ะแต้ม skill หมดยังไงก็ต้องยิงแซมปะ แล้วก็ส่ง turn ให้ตัวเองใช่แล้วแซมก็จะฟาดลงมา
我と共に戦え。
กด ultimate อีกสักรอบ2รอบเพื่อความชัวร์รอดูไวๆนะครับตรงนี้เปิดไฟ ยิงสวน ปึ๊บ จัดทีมใหม่อ๋อผมยังไม่ได้ใช้สูตรดับศูนย์เลยนี่หว่าถ้างั้นผมต้องเปลี่ยนตัวละครละคาร่าจะไม่ work เพราะว่าถูกโจมตีแล้วแบบเขาเคาน์เตอร์เลยอะในขณะที่การเคาน์เตอร์ของคาร่านะครับจะทำ damage อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่1444กับ140เพราะฉะนั้นถ้าตัวคูณเพิ่มขึ้นเป็น650จากตรงนี้ล่ะหรือผมก็แค่หา RNG ที่คาร่าโดนต่อยเมื่อกี้คาร่าโดนต่อยไปกี่รอบครับอ๋อเพราะโบเนียแต้ม skill โบเนียไม่พออ่ะมีใครที่ให้แต้ม skill เยอะกว่านี้ไหมหรือไม่ผมก็แค่เอาโบเนียออกมีใครที่ผลิตแต้ม skill ให้เราได้ใคร ไม่มีปะโอ้โหผมน่าจะปลดสมการที่มันเพิ่มแต้ม skill มาด้วยอ่ะอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันอ๋อเพราะผมโดนวัตถุหายากหักแต้ม skill ด้วยนี่หว่า ปึ๊บ2 stack เดี๋ยวนะไม่เราถอดรองเท้า speed ก็ไม่ได้ด้วยแต่ถ้าทุกคน speed ไม่มีรองเท้า speed ใช้กันอะตรงนี้ผมจะโดน1 2 คาร่าจะยิงสวน1ครั้งแล้วแซมจะโดนฉลับไปแล้วก็
後期はあっという間。
phase สุดท้ายจะโดนคาร่าสะท้อนด้วยสูตรดับศูนย์แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแป๊บหนึ่งทุกคนผมรู้ละผมรู้วิธีการละแก้ของแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ไปใส่บวก15ได้ไหมไม่เป็นไรผมทำให้เลยณวันนี้ตอนนี้ ได้เอฟเฟกต์ทำลายล้างด้วยโหของรุ่นเหมยน่ารักชะมัดเอาบวก15ที่ไม่ใช่ความเร็วมาฮะอะไรก็ได้ไม่แล้วผมมีรองเท้าบวก15ที่ไม่ใช่ความเร็วด้วยจริงวะเนี่ยอ้าวมีอันนี้ครับ HP ของใครไม่รู้เอามาก่อนละกันแล้วจะจำของได้ไหมก็ของกลับไม่ถูกก็คือฮาเลยนะอ้าว relic แหว่งใครทำแหว่งไว้เนี่ยอันนี้ใส่อะไรอยู่หรอใส่เซต crit damage นี่ว่าอ๋อแต่มันไม่เกี่ยวกับสล็อตนี้ครับเราแค่ต้องการสล็อตรองเท้าที่เป็น5ดาวและอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ความเร็ว <laughs> แล้วก็บวกเต็มแล้วด้วย แค่นั้นก็พอ อันนี้มีลด damage ที่ได้รับลงแล้วเป็น Attack ถ้างั้นผมทำบวก 15 ให้อะจะได้ HP อีกช่องหนึ่งด้วย ผมจำเป็นต้องทุ่มเทขนาดนี้เลย <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นความเร็วบวก Attack ใช่ไหมแน่นอนว่าเรากดไปที่สล็อตอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ความเร็วนะครับ อนุญาตขอยืมไปที่จุลลี่ละกันทีนี้ทุกคนก็จะ speed เป็นตะนอนกันหมดก็ไม่นอนนะ แต่ว่าช้าลงมา 25 หน่วย ผมว่าแซมได้เล่นอีกรอบหนึ่งใช่ไหม ขอร้องแหละแซมนะ2แซมกระโดดเตะมาปึ๊บ เคาน์เตอร์1โอ้ย แล้ว timing คือสวยจัด เพราะอันนี้มาสู่ดับศูนย์ ปึ๊บ ยิงสวน และสู่ดับศูนย์ เท่าไหร่ เท่าไหร่ เมื่อกี้เท่าไหร่แป๊บนึงนะครับ ทุกคนไม่ได้แค่100 ล้านเองอะหมายถึงว่าได้500 ล้านนะครับ ซึ่งที่ damage 5,000%มันน่าจะน้อยไปนะครับ ถ้า step แรกอะเราได้ Silver Coin มาก่อนที่จะได้ทั้งตัวของ Cavity แล้วก็ถ้าเงินผมเยอะกว่านี้น่าจะได้อีกหน่อย ขอลองอีกสักรอบแล้วกันครับเผื่อ damage มันเด้ง เพราะเมื่อกี้ตัวละครที่ trigger effect ตรงนั้นมีแค่ลูกน้องสองตัวมันโดน เสร็จปุ๊บเคาน์เตอร์หนึ่งปึ้ง500 ล้าน ก็คือผมใช้สูตรดับศูนย์แล้ว ถ้า crit damage เยอะกว่านี้อีกสักประมาณเท่าตัวหนึ่ง damage ก็จะขึ้นเป็นเท่าตัวเช่นกัน และจาก 500 ล้าน ถ้าลูกน้องมีอยู่เต็มสนาม 5 ตัว แล้วก็ถ้าแซม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใครเคาน์เตอร์ อ๋อ น่าจะคาร่าแหละ ถูกละมัน 650คูณ3เองอะครับ ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปใช้ดิวดรอปดีกว่า คือ attack ของคาร่าตอนนี้ครับ อยู่ที่ 6 อยู่ที่ 12,000แล้วพอคูณด้วย 6.5 เท่า เพราะ 650%แล้วคูณ 3 มันเป็น 203,000ในขณะที่ถ้าผมเอาดิวดรอปมาเล่นล่ะ ถ้าคนที่ใช้เป็นฟื้เฉียนก็ยังไม่พออยู่ดีป่ะ ผมจะใส่ลด defense ก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่าศัตรูมันจะล้มลงไปเลย ทั้งส่วนของปัญญาทะลวงท่าผมก็ใส่มาแล้ว ผมต้องใช้สมการ 1 ดาว พวกลด defense หรือไม่ก็อะไรพวกนั้นเยอะกว่านี้หน่อย203,000แล้วพอคูณด้วย crit damage ประมาณ 5,000 ใช่ไหมฮะก็ 50 เท่า 51 เท่าอ่ะ7 7,000เนาะเพราะเราใส่โบเนียมา 71 เท่านะครับ แล้วก็ทั้งส่วนของโบนัส damage อีกประมาณหมื่นกว่า เมื่อกี้ก็เป็น100เท่า ปั๊บ1,600แต่พอออกมาประมาณ 500 ก็แสดงว่าหัก defense ไปเยอะ อ่ะ ใช่ และจริงๆ ไอ้500 ล้านเนี่ยครับ ถ้า ลองย้อนดูเมื่อกี้ โดนแซมไป 96 ล้าน โดนในตัวขวาไปแค่ 20 ล้านเอง เพราะว่าไอ้ตัวไร้แสงครับ มันมีลดความเสียหายที่ได้รับแบบเยอะมากๆ ประมาณครึ่งกว่าๆ damage โดนหารครึ่งไปเลย ถ้าสมมุติเป็นลูกน้องที่มันอย่างพวก swarm ที่แบบมีเปราะบางด้วยอะไรเงี้ย ผมสามารถทำ damage ใส่ศัตรู5ตัวพร้อมกันได้ แล้วอย่างแรกคือ damage ต้นมันสูงกว่า แล้วพอมันไปคูณกับพวกเปราะบางถ้าสมมุติศัตรูติดแต่ว่าข้าม phase มันก็หายอยู่ดีปะเอ๊ะพวกเปราะบางลด defense นี่ข้าม phase หายปะ มันได้แค่เนี้ยครับ500 ล้าน เพราะสูตรดับศูนย์เนี่ยมันแรงสุดแล้วใช่ไหมเริ่มท้าทายใหม่ ไม่ได้อะตอนที่ผมใส่อาเชรอนมาก็ไม่น่าจะต่างกันใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าใส่อาเชรอนมาคือมันมีอะไรที่เป็น debuff ข้าม phase มั้ง damage 1.6 เท่าก็ดูดีแหละแต่มันไม่พอปะอ่ะใส่เป็นคอมนี้มานะครับแล้วก็ถ้าเปิดไฟด้วยเพล่าก็คือตายไปเลยโอเคสุดท้ายละจบที่คาร่า500 ล้านนะครับเพราะว่าอาเชรอนที่เคย test มาได้พอๆกันแหละสิ่งที่จะทำให้แรงกว่านี้ได้ก็คือเงินครับเงินยิ่งเยอะตอนที่หักด้วย cavity อ่ะผมเคยได้สุดที่ประมาณหมื่นกว่า crit damage นะครับแล้วมันก็แรงกว่านี้อีกแบบเท่าตัวหนึ่งใช่ถ้าเจอหุ่นยนต์ลงทุนถ้าเจอ timing อะไรที่ดีกว่านี้ 2,000 ล้านไม่อยู่จริงนะครับแต่ว่าวันนี้ผมได้แค่นี้แหละอ่ะอาเชรอนมาเล่นสักหน่อยละกัน ชึบชึบลด defense <laughs> ลด defense แบบตายไปเลย ถ้าเป็นไฟคิสมันจะทะลุหรือเปล่า เดี๋ยวนะ โอ้อาเชรอนได้600 ล้านเหรอ <laughs> เป็นอะไรปิดท้ายที่น่ารักมากใช่ฮะนั่นแหละบอสสัปดาห์นี้ก็ไม่หวอด้วยครับเพราะว่าแซมเขา summon ลูกน้องได้แค่2คนก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเราไปติด limit ของการคูณ3อ่ะในขณะที่บอสตัวอื่นมันมีโอกาสคูณ5นะครับอย่างเช่นเซรัส5ตัวอย่างเงี้ยอาร์เจนติสวอมเขามีศัตรูในสนามได้สูงสุดที่5คนนะครับแล้วกลายเป็นว่ามันจะได้ดีกว่านี้อ๋อแต่เรื่องหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เล่นในโปรโตคอล6ล่ะไม่ได้เล่นในโปรโตคอล6คืออะไรนะครับมาเดี๋ยวดูกันผมจะทำ damage ขึ้นไป 2,000 ล้านง่ายมากด้วยการที่ว่าศัตรูไม่ได้หัน damage ลงครึ่งหนึ่งสกัดจักรวาลประดับนะครับแล้วก็มองไปที่บอสที่ summon ลูกน้องได้หลายๆคนกวางกระทืบพื้น 1-2 ครั้ง 3 ครั้ง ใส่คาร่าไปคนเดียวก็พอมั้งและคาร่าที่แบบ ช้าเอ้าผิด แป๊บนึงครับแป๊บนึงลืม นี่ อันนี้ฮะหยิบผิดทีมเฉย <laughs> แล้วก็เปิดไฟไปพร้อมกับ ultimate ก่อน1ช็อตแล้วก็ เหยียบมาฟาดมาเคาน์เตอร์ ปัง300 ล้าน ป๊อกแล้วกระทืบ summon 4ตัวแล้วก็ฟาดมาอีกทีนึง อ้าวเดี๋ยวนะไม่สิต้องเป็นศัตรูที่ summon โอ้ย timing ของคาร่าเล่นยากมากเลยไม่สิถ้างั้นผม full team ไปก็ได้โอ้ลำบากชะมัดแต่ต้องบอกก่อนนะครับผมยังไม่ได้พูดใช่ไหมแต่อาเชรอนผมไอดอลอน2นะเพราะฉะนั้นได้ไป 1.6 เท่านะครับถ้าไม่มีก็ใส่ลบล้างไป2คนด้วยผมใส่เจ้าหนูกุ้ยมาผมใส่โรเนียแล้วก็ลวนเหมยอยู่ไหน ฮะแบบนี้เหรอ buff buff แล้วก็ buff ไฟคิสอยู่ข้าม phase ได้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ข้ามเหรออ้าวแล้วผมจะเล่นทำไมเนี่ย อือฮึ แล้วนี้ล่ะ 1,200 2,000 ล้านครับ นั่นแหละคือ damage ที่เราควรทำได้เมื่อกี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโปรโตคอล6อ่ะศัตรูมันลดทอนความเสียหายที่ได้รับแบบมหาศาลจริงๆนะฮะไม่งั้นเราก็
涙。
2,000 ล้านไปแล้วใช่ใน Go and Gear เราทำอ๋อก็ ไม่เชิงจำนวนห้องที่เล่นมันเยอะกว่านี้ครับเราเวลาเรา stack ตัง6ด้วย gold coin มันจะเงิน stack stack ขึ้นไปง่ายกว่านี้ อันนี้มันมีให้เล่น 13 ห้องเท่านั้นนะครับจำนวนห้องที่เล่นมันจำกัดได้แล้วจำนวนห้องที่ได้ใช้ประโยชน์จาก gold coin มันก็ลดลงด้วย แล้วกลายเป็นว่าต้องไปอาศัยจังหวะกระชั้นชิดแบบพวก silver coin เอาจะสะดวกกว่าแล้วก็ประเด็นสำคัญเลยคือ crit damage เราน้อยไปนะครับก็เลยทำถึง 2,000 ล้านไม่ได้ด้วยแง่ <laughs> เอาเลยครับ ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ step การใช้
休憩にしましょう。
Rubert Empire เพื่อทำ
お茶の時間。
damage หลักพันล้านถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ถึงก็ตาม ได้แค่500 ล้านเท่านั้นนะครับ600 ล้านสิอาเชรอนที่อโดลอน2นะครับ stat จริงๆ เมื่อกี้ถ้าผมโยกรองเท้าเป็นรองเท้า Attack Attack อาจจะขึ้นไปประมาณเกือบ 4,000 แต่นั่นแหละ พอสุดท้ายมันคูณด้วยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวละคร แล้วก็จริงๆ แล้วถ้าไปใส่ของที่ stat เยอะกว่ามันก็อาจจะดีกว่า อาจจะขึ้นเป็น 700 ล้าน 800 ล้าน แต่ถ้าจะให้เห็นชัดนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็คูณด้วย base stat อยู่ดีนะครับ Attack คือ 1,200 ใช่ ถ้าจะให้ชัดกว่านั้นก็สุดท้ายกลับไปที่เรื่องว่าไปทำเงินให้เยอะกว่านี้ แล้วมันก็จะทำ damage ง่ายกว่านี้ ถ้าใส่ลบล้างมา 2 คนก็อาจจะใส่ลวนเหมยได้คนเดียวใส่โบรเนียได้คนเดียว แต่ก็นั่นแหละฮะ <laughs> ไม่พอ แต่ก็เอาเถอะ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ HonkaiStarRail ของเราในวันนี้สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเลยฝากกดติดตามด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ HonkaiStarRail แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีลาตีไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะฮะ
敵データ収集捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
涙雨。降りてあふれる。